มา มาสี่ข้อสุดท้ายของวันนี้ ไม่ใช่ของวันนี้อะของตอนนี้ <laughs> เป็ดสามตัว ข้อแบบนี้มาอีกแล้ว เป็ดสามตัวต้องการอาหารเท่าไหร่
ห้าพันสองร้อยห้าสิบกรัม
เออตั้งใจจะได้จบเร็วๆอืม
ในเวลาเจ็ดวัน อ้างอิงจากข้อมูลนี้จงหาว่าเป็ดต้องการอาหารกี่กรัมสำหรับให้เป็ดหกตัวภายในสิบห้าวัน
เขาเปลี่ยนแปลงสองตำแหน่งสองที่ถูกไหม
อืม
วิธีคิดคือต้องเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนทีละเท่าไหร่เราถึงจะไม่งง เปลี่ยนทีละตำแหน่งถูกไหม เราต้องเปลี่ยนทีละจุด
อืม
ตอนแรกเป็ดสามตัว เปลี่ยนเป็นเป็ดกี่ตัว
หกตัว
อ่ะเจ็ดวันเปลี่ยนเป็น
สิบห้า
เราเปลี่ยนเอาง่ายๆก่อนจากหก
หก
จากจากสามเป็นหกก่อนง่ายกว่า แสดงว่าเป็ดมันมองอันนี้มัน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 มองรู้เลยเป็ดหกตัว
อืม
ใช้อาหาร
ใช้อาหาร
เท่าไหร่ ก็ต้องก็ต้องเป็นกี่เท่า
ต้องเป็นสองเท่า
อ่าสองเท่าก็คือห้าพันห้าพันยี่ห้าพันสองร้อยห้าสิบสองเท่าเป็นเท่าไหร่หนึ่งหมื่นกับเท่าไหร่
หก คูณสอง หนึ่ง
ลองไปคูณดูได้เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้า
ป้าคูณถูกไหม
ถูก
ในเวลาเวลาก็ต้องเท่าเดิมคือเจ็ดวันถูกไหม
อืม
ถูกไหม
อืม
คราวนี้ตอนนี้รู้ตรงนี้เป็นหกตัวละตามที่โจทย์ต้องการต่อไปก็เหลือเจ็ดวันให้เป็นสิบห้าวัน
อืม
ปัญหาคือเจ็ดวันให้เป็นสิบห้าวันเนี่ย มันคือกี่เท่า
ก็ประมาณสองเท่า
สองเท่ากว่าๆใช่ไหม
ใช่
ก็คือสิบห้าส่วนอะไรเท่า จากเจ็ดเป็นสิบ สิบห้าเป็นเจ็ดป้าบอกแล้วว่าของเหมือนกันเอามาทำอะไร เอามาหารกัน
ห่างกันแล้วก็คูณกับอืม
คูณกับสิ่งที่เราอยากรู้ถูกไหม แล้วแต่คราวนี้ตัวที่ตั้งก็คือตัวที่อะไร
อืม
ตัวที่เราต้องการรู้ถูกไหม ถูกไหม เพราะฉะนั้นคือเอาอะไรตั้ง
เอา
แต่จริงๆจีโน่คิดด้วย common sense จีโน่ก็รู้แล้วว่าต้องเอาอะไรตั้ง ถ้าจีโน่เอาเจ็ดหารด้วยสิบห้าจีโน่ต้องเอาอันนี้หารกับอันนี้ถูกไหม
อืม
ถ้าจีโน่เจ็ดหารด้วยสิบห้ามันต้องน้อยลงหรือมากขึ้น
น้อยลง
แต่จริงๆแล้วมันต้องมากขึ้นหรือน้อยลงสิบห้าวันกับเจ็ดวัน
มากขึ้น
ฮะ
มากขึ้น
อ่ามันต้องมันมันกินสิบห้าวันมันต้องมากกว่ากินเจ็ดวันถูกไหม
อืม
สองเท่ากว่าด้วยสิบก็คือสิบห้าหารเจ็ดถ้าสมมุติว่าเท่าหนึ่งสองเท่าก็คือสิบสี่ถูกไหม
อืม
อันนี้คือสองเท่ากว่าๆก็คือสิบห้าส่วนเจ็ดถูกไหม
อืม
เข้าใจไหมคูณกับจำนวนที่เราที่เราไอเนี่ยที่เราที่เราเนี่ยที่เราอยากรู้ใช่ไหมก็คือจำนวนอาหารที่เราต้องการเปลี่ยนถูกไหม
อืม
ก็คือหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยถูกไหม
อืม
จิโน่ก็เอาสิบห้าส่วนเจ็ดก็คือสิบห้าหารเจ็ดคูณกับหนึ่งหมื่นห้าร้อยรู้วิธีคูณไหมรู้ไหม
อืม
เจ็ดตัดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดก็มาหารตรงนี้เจ็ดหนึ่งเจ็ดตรงนี้ได้สามสิบห้าได้เป็นหนึ่งพันห้าร้อย
อืม
ก็หนึ่งเหลืออยู่หนึ่งพันห้าร้อยคูณกับสิบห้าเข้าใจไหม
อืม
ก็ตอบได้แล้วรู้แล้วว่าเป็ดหกตัวอาหารตรงนี้เปลี่ยนจากเจ็ดวันกลายเป็นสิบห้าวันก็ตรงเนี้ยจะเป็นเท่าไหร่ก็คือตรงเนี้ยที่จะคูณกันเนี่ยเข้าใจไหม
อืม
เข้าใจไหมเดี๋ยวไปทำต่อเองนะโอเคไหม โอเคไหม อ้าวโอเคไหม หนึ่ง หนึ่งคือเปลี่ยนทีละอย่างจากเป็ดสามตัว
เปล่าจะไม่เข้าใจว่า มันมันต้องเป็นหนึ่งพันห้าร้อยแล้วมันเป็น ห้า
หนึ่งพันห้าร้อยคือ
หนึ่งพันห้าร้อยคือเอาเจ็ดมาหาหนึ่งหมื่นห้าร้อย
อ่าเอาใหม่ถ้างั้นตรงนี้สิบห้าจิโน่ไม่เข้าใจการสิบห้าส่วนเจ็ดคูณด้วยหนึ่งหมื่นห้าร้อยถูกไหม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแล้วพอเอาเจ็ดไปตัดให้เป็นหนึ่งพันห้าร้อยนี่เข้าใจไหม
เข้าใจ
ตรงนี้ตัดตรงนี้ได้เป็นหนึ่งพันห้าร้อยเข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจไหมก็มันก็เหลือสี่สิบห้าคูณกับเท่าไหร่หนึ่งพันห้าร้อยนี่ไง
อ๋อ
เข้าใจไหม ตรงนี้มันเหลือหนึ่งไงก็ส่วนหนึ่งไปแล้วไงเข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจ
ตรงเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
โอเคนะ เข้าใจแน่นะจะไปข้อต่อไปแล้วนะ
อ๋อ
โอเค เมื่อคนสองคนพบกันจะต้องจับมือทักทายกันหนึ่งครั้ง กติกาเดียวกันนี้ถ้ามีคนหกคน ทักทายกันจะต้องจับมือกันทั้งหมดกี่ครั้ง คนแรก คนแรกจับมือกับคนต่างๆได้กี่คน มีหกคน ก็คือต้องจับกี่ครั้ง
ห้าครั้ง
เออคนแรกห้าครั้งแล้วคนที่สอง
ห้าครั้งเออสี่ครั้ง
เออถูกเก่งคนที่สาม
สามครั้ง
คนที่ คนที่สี่
สอง
คน คนที่ห้า
หนึ่ง
คนที่หกครบแล้วใช่ไหมคนที่หกก็แสดงว่าทุกคนมาจับมือคนที่หกหมดแล้วครบไหม
อืม
เข้าใจที่พูดไหม ถ้าเข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่ะตอบข้อนี้แค่นี้
อืม
ตะปูสองกล่องกล่อง A มีตะปูอยู่กี่ตัว
เจ็ดสิบสอง
กล่อง B มีตะปูอยู่กี่ตัว
สี่สิบแปด
ถ้าต้องการนำกล่อง A ตะปูกล่อง A เนี่ยไปใส่กล่อง B เพื่อให้มัน balance กันเนี่ยเพื่อให้มันมีเท่ากันเนี่ยต้องใส่กี่ตัว
อืม
รู้ไหม
อืม
วิธีคิดวิธีแรกก็คือ กล่อง A มีมากกว่ากล่อง B อยู่เท่าไหร่กี่ตัว
กล่อง A มีมากกว่ากล่อง B อยู่ ยี่สิบ เป็นยี่สิบสี่
โอเคแสดงว่าต้องเอากล่อง A ไปใส่กล่อง B กี่ตัว
อืม
ถึงจะมีเท่ากัน
สิบสอง
เออถูก เข้าใจไหมแต่วิธีคิดวิธีที่หนึ่งก็คือแบบนี้แหละเพราะว่าถ้าจิโน่เด็กทั่วไปถ้าสมมติว่าตอบทั่วว่าถ้าเด็กที่ไม่เคยเจอเอาไปใส่ยี่สิบสี่ตัว
ก็เพราะว่า เพราะว่ามันจะอันนี้
ไอ้นี่ก็กลายเป็นเจ็ดสิบสองไอ้นี่ก็กลายเป็นสี่สิบแปดแทนมันก็ไม่เท่ากันอีก
เกินสิบแปด อืมมันก็ต่าง
ก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งครึ่งเข้าใจไหม
อืม
หรือวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งก็คือจิโน่เอาเจ็ดสิบสองมาบวกกับสี่สิบแปดตอนนี้ในระบบเนี่ยมีตะปูอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบสองบวกสี่สิบแปดได้ร้อย ร้อยยี่สิบตัวถูกไหม
อืม
แบ่งคนละครึ่งก็คือหกสิบตัวต้องได้คนสุดท้ายแล้ว final ต้องได้หกสิบตัวถูกไหม
อืม
หกสิบตัวก็คืออันนี้ต้องเอามาสิบสองอันนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นสิบสอง
อืม
ก็เหมือนกันอะคำตอบก็ได้เท่ากันอะเข้าใจไหม
อืม
คิดยังไงทางไหนก็ได้เข้าใจไหมข้อสุดท้ายของตอนนี้ตั้งใจดูนะแล้วเดี๋ยวต้องทำเอง
อืม
เจสันแกะซินดี้นำเงินโอ้ข้อนี้ยากนิดหนึ่งนะต้องตั้งใจดู ไปฝากสองพี่น้องนำเงินไปฝากธนาคารรวมเป็นเงิน หนึ่งพัน ริงกิตตอนแรกนะ เมื่อเปิดเทอมเนี่ยเจสันเนี่ยไปถอนมาสองร้อย อยสี่สิบ
อืม
ส่วนซินดี้ไปฝากเพิ่มแปดสิบทำให้ซินดี้เนี่ยมีเงินมากกว่าเป็นสามเท่าของเจสันเขาถามว่าเดิมเนี่ยซินดี้กับเจมีเงินมากกว่าเจสันอยู่เท่าไหร่อ่ะโอเคป้าจะแสดงให้ดูจิโน่จิโน่ตั้งใจดูก็พอแล้วก็จะค่อยไปทำตามป้ากำหนดให้เจสันเป็น A ซินดี้เป็น B โอเคไหมถูกไหมเริ่มต้นเขาบอกว่าเจสันกับซินดี้เนี่ยไม่รู้อะเราไม่รู้ว่าเขาไปฝากคนละเท่าไหร่แต่ไปฝากรวมกันเป็นเงินเท่าไหร่
อืม หนึ่งพัน
แสดงว่าเริ่มต้นเนี่ยเดิมทีเนี่ยเจสันบวกกับซินดี้เท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งพัน
เข้าใจไหม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเจสันเจสันก็คือ A ถูกไหม
อืม
เจสันไปถอนแสดงว่าเจสันลบไปสองร้อยสี่สิบถูกไหม
อืม
ส่วนซินดี้ก็คือ B ถูกไหมเอาไปฝากเพิ่มก็คือบวกแปดสิบถูกไหม
อืม อืม
ทำให้อะไร
ทำให้ซินดี้มีเงินเก็บในธนาคารเป็นสามเท่าของเจสัน
นี่ เท่ากับละเท่ากับฝั่งเนี้ยซินดี้ก็คือฝั่งนี้เข้าใจไหมฝั่งนี้มีเงินเป็นเท่าไหร่นะสามเท่าของเจสันถูกไหม
ถูก
แสดงว่าจิโน่ต้องเอาสามมาคูณฝั่งไหนฝั่งนี้ของซินดี้ฝั่งนี้ของเจสันใครมีซินดี้มีมากกว่าสามเท่าของเจสันอันนี้คือของเจสันที่เหลืออยู่ถูกไหมอันนี้คือของซินดี้
อืม
ซินดี้ก็คือตรงตรงฝั่งนี้ถูกไหม
อืม
เนี่ยถ้าอันนี้คือของเจสันมากกว่าสามเท่าก็คือสามเท่าของเจสันถูกไหมเท่ากับที่ซินดี้มีเข้าใจไหมบรรทัดนี้สำคัญนะสามเท่าให้ดูนะของเจสันเท่ากับที่ซินดี้มีเข้าใจไหมคราวนี้จิโน่ได้สองสมการละหนึ่งก็คือนี้สองก็คืออันนี้แล้วจิโน่ก็จะแก้หาค่าออกมาอ่ะป้าจะสอนวิธีการแก้หาค่า
อืม
A บวก B มันนี่ป้ายกมาให้เฉยๆนะเท่ากับ หนึ่งพัน ถูกไหม
อืม
ตรงนี้ สาม เอ เอ้ยไม่ใช่สามวงเล็บ A ลบสองร้อยสี่สิบถูกไหม
อืม
เท่ากับเท่าไหร่ B บวกแปดสิบถูกไหม
อืม
ในเมื่อสมการเนี่ยโอเคโอเคคราวนี้สามคูณด้วย A ลบด้วยสองร้อยสี่สิบเนี่ยจิโน่เอาจริงๆจิโน่ถ้ามองอย่างนี้นะจิโน่จิโน่แก้อย่างนี้ก็ได้จิโน่รู้ตรงนี้ตรงนี้มี A แล้วใช่ไหม
อืม
จิโน่ก็จัดรูปตรงนี้ A A เราจะได้เอา A เนี่ยมาแทนค่าตรงนี้เข้าใจไหม
อืม
A เท่ากับ หนึ่งพัน ก็คืออันพันลบแล้วไงต่อฝั่งนี้ย้าย B มาก็กลายเป็น
ลบบี
อ่ะ หนึ่งพัน ลบ B ถูกไหม
อืม
เข้าใจไหม
อืม
ตรงนี้ก็เลยเท่ากับสาม
สอง
คูณด้วยเท่าไหร่
คูณด้วย
A คือเท่าไหร่ หนึ่งพัน
หนึ่ง
เข้าใจไหม
อืม
ลบด้วย B ถูกไหม
อืม
ถูกไหม
ถูก
ลบด้วยเท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยสี่สิบเข้าใจไหม
อืม
เท่ากับ B บวกเท่าไหร่แปดสิบ
บีบวกกับสิบ
เข้าใจไหมนี่
อืม
เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ก็เข้าใจอยู่
หืม
ก็เข้าใจอยู่
เข้าใจอยู่แปลว่าไม่เข้าใจ เดี๋ยว เอ
มัน่เยอะ
อ อะไรนะ
มันเยอะ
ใช่มันเยอะแค่ตัวเลขแต่มันไม่มีมันแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้มีความยุ่งยากของของสมการของของของความความของสมการความเยอะของสมการจริงๆจีโน่แก้ทางนี้ก็ได้หรือจะแก้ทางเอา B เนี่ย แบบปาแก้ทางนี้ดีกว่า แต่จริงๆมันก็ได้หมดอะนะแก้ได้ทั้งสองทาง เอาทางนี้ก็ได้อ้าวเผื่อมันจะน้อยกว่า แต่ตอนนี้จีโน่ตั้งสองสมการนี้ได้ยัง
ได้แล้ว
อันนี้กับอันนี้ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วนะต่อไปก็คือแค่แก้สมการสามคูณ a ได้เป็น
สามคูณ a ได้เป็นสาม a
ลบด้วยสองร้อยสี่สิบก็แต่ตรงนี้ก็คือต้องเอาสามมาคูณใช่ไหม
สองร้อยสี่สิบ
ก็เป็นเท่าไหร่สามคูณลบสองร้อยสี่สิบกลายเป็นลบเท่าไหร่
อืม ลบเจ็ดร้อยยี่สิบ
ถูกไหม เท่ากับ b บวกด้วยแปดสิบถูกไหม
อืม
ถูกไหมคราวนี้ป้าจะเอาเนี่ยป้าจะจัดรูป b เพื่อที่จะเอามาแทนค่าตรงนี้ แสดงว่า b b b ตัวนี้นะ เท่ากับ สาม เอ ก็คือตัวนี้ถูกไหม
อืม
ตรงนี้ลบ ลบด้วยเท่าไหร่ลบเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วบวกแปดสิบย้ายมาก็กลายเป็นลบเท่าไหร่
เจ็ดร้อยยี่สิบ
อ่าลบเป็นลบกันเป็นเท่าไหร่ล่ะลบเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วก็ลบอีกแปดสิบเป็น
เป็น
ลบแปดร้อยเข้าใจไหมตรงนี้มันลบอยู่แล้วเจ็ดร้อยยี่สิบถูกไหม
อืม
แล้วตรงนี้บวกแปดสิบย้ายมากลายเป็นเท่าไหร่
ลบ
ลบเท่าไหร่
แปดสิบ
ก็กลายเป็นลบเจ็ดร้อยยี่สิบกับลบอีกแปดสิบก็กลายเป็นลบเท่าไหร่เข้าใจไหม
แปดร้อย อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
ต่อไปป้าจะเอา b เนี่ยมาแทนค่าในสมการนี้ เข้าใจไหม a บวกด้วยตรงนี้เห็นไหม สาม เอ ใช่ไหม
อืม
ลบด้วยแปดร้อยก็คือยกมาแทนตรงนี้นะตรงนี้คือ b ถูกไหมเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน a บวกด้วย สาม เอ กลายเป็น สี่ เอ เข้าใจไหม
อืม
บวกไอ้ลบแปดร้อยย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวกใช่ไหมจาก
บวก
หนึ่งพัน ก็กลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เพราะฉะนั้น a ก็เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วย สี่ หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วย สี่ เท่ากับ สี่ สี่ สิบหก สี่ สี่ สิบหก ถูกไหม ก็ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบ ก็คือห้าถูกไหม ห้าสี่
อืม
ศูนย์ ถูกไหม a เท่ากับห้าร้อย a เท่ากับสี่ร้อยห้าสิบ จบละ b เท่ากับเท่าไหร่ถ้า a เท่ากับสี่ร้อยห้าสิบ b เท่ากับเท่าไหร่ห้าร้อย มันถึงบวกกันได้ หนึ่งพัน น่ะ a เท่ากับสี่ร้อยห้าสิบ b ก็เท่ากับเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นซินดี้คือห้าร้อยห้าสิบลบด้วยสี่ร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบหนึ่งร้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
อ่ะปาให้จำวิธี แล้วเดี๋ยวปาจะให้ทำเอง หรือสงสัยตรงไหนให้ถาม
สงสัยตรงไหนค่อยให้ถามนะจะดีกว่านะ
ค่อยให้ถามนะโอเค
แค่นี้
ป่ะ